องค์ประกอบที่สำคัญของกลยุทธ์การตลาดโซเชียลมีเดีย ปัญหากลยุทธ์การตลาดโซเชียลมีเดีย การกำหนดเป้าหมายไม่ชัดเจน ไม่มีเป้าหมายที่วัดผลได้เช่นไม่กำหนด เค พี ไอ ที่เป็นรูปธรรม ใช้เป้าหมายกว้างเกินไปเช่น อยากให้คนรู้จักแบรนด์มากขึ้น การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายไม่ลึกพอ ไม่เข้าใจพฤติกรรมและความสนใจของผู้บริโภค คอนเทนต์ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ยิงโฆษณาผิดกลุ่มเสียงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ การเลือกใช้แพลตฟอร์มไม่เหมาะสม ใช้หลายช่องทางเกินไปโดยไม่ดูว่ากลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ไหนจริง โฟกัสผิดแพลตฟอร์ม เช่นลงแรงกับ Twitter ทั้งที่ลูกค้าอยู่ใน Facebook หรือ TikTok ไม่ปรับรูปแบบคอนเทนต์ให้เข้ากับแต่ละแพลตฟอร์ม ปัญหาด้านคอนเทนต์ โพสต์ไม่สม่ำเสมอ เนื้อหาไม่น่าสนใจหรือขาดคุณค่า ไม่มีเอกลักษณ์แบรนด์หรือขาดการเล่าเรื่อง storytelling การมีส่วนร่วมต่ำ ไม่ตอบกลับความคิดเห็นของลูกค้า ขาดกิจกรรมกระตุ้นการมีส่วนร่วมเช่นโพลหรือแคมเปญ ไม่สร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับผู้ติดตาม การวัดผลและปรับปรุงไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ติดตามผลลัพธ์ของแคมเปญอย่างต่อเนื่อง ใช้ตัวชี้วัดผิดเช่นนับแค่ ไลค์ แต่ไม่วัดยอดขายจริง แนวทางการแก้ไข ความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจน เป้าหมายที่ชัดเจนตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้ ซึ่งสอดคล้องกับผลลัพธ์ทางธุรกิจ การเลือกแพลตฟอร์มมุ่งเน้นไปที่แพลตฟอร์มที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด การวางแผนเนื้อหาพัฒนากำหนดการโพสต์ที่สม่ำเสมอ การมีส่วนร่วมของชุมชนส่งเสริมความภักดีรับฟังความคิดเห็น การวิเคราะห์และการปรับปรุงใช้เครื่องมือวิเคราะห์เพื่อติดตามประสิทธิภาพ ความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายการระบุกลุ่มเป้าหมายคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จในการทำตลาดบนโซเชียลมีเดียเริ่มต้นด้วยการกำหนดตัวตนของลูกค้าในอุดมคติหรือภาพจำลองของลูกค้าที่ต้องการเข้าถึงสามารถใช้กลยุทธ์ต่างๆเพื่อสร้างโปรไฟล์ผู้ซื้อในอุดมคตินี้ ค้นคว้าลูกค้าที่มีอยู่รวบรวมข้อมูลเช่นข้อเสนอแนะของลูกค้าและประวัติการซื้อเพื่อทำความเข้าใจว่าใครกำลังซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณอยู่ ดำเนินการวิจัยตลาดและวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเครื่องมือวิจัยคำหลักเช่น Google Analytics ช่วยให้คุณสามารถศึกษาข้อมูลประชากรของบุคคลที่กำลังค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ ดำเนินการฟังโซเชียลมีเดียใช้โพสต์โซเชียลมีเดียสาธารณะและข้อมูลการมีส่วนร่วมเพื่อติดตามการกล่าวถึงแบรนด์และคู่แข่งของคุณ เป้าหมายที่ชัดเจนการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้วัดความคืบหน้าและรับรองว่ากลยุทธ์โซเชียลมีเดียและแคมเปญการตลาดโซเชียลมีเดียว่าจะไม่เบี่ยงเบนไปจากวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ ผู้เชี่ยวชาญทางธุรกิจจำนวนมากใช้กรอบการทำงาน สมาร์ท เพื่อกำหนดเป้าหมายใช้ระบบนี้เพื่อสร้างวัตถุประสงค์ทางการตลาดที่เฉพาะเจาะจงวัดได้ทำได้มีกำหนดเวลา การเลือกแพลตฟอร์มเลือกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เหมาะสม ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลากหลายรูปแบบเช่น Facebook Instagram Snapchat และ TikTok แต่ละแพลตฟอร์มมีกลุ่มเป้าหมายและฟีเจอร์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลือกแอปพลิเคชันอย่างมีกลยุทธ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่างเช่น ศูนย์วิจัยพิวรายงานว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของผู้ใหญ่อายุ ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ปีใช้ Facebook อย่างไรก็ตามมีเพียง สองเปอร์เซ็นต์ของคนในกลุ่มอายุนี้ที่ใช้ Snapchat เมื่อเทียบกับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี สี่ มองหาแพลตฟอร์มที่ดึงดูดกลุ่มเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการตลาดบนโซเชียลมีเดีย การวางแผนเนื้อหาเผยแพร่เนื้อหาที่น่าสนใจตามกำหนดเวลาที่กำหนด การพัฒนาคอนเทนต์โซเชียลมีเดียคุณภาพสูงตรงประเด็นและน่าสนใจอย่างต่อเนื่องจะช่วยดึงดูดผู้ติดตามที่เหนียวแน่นสร้างปฏิทินคอนเทนต์และใช้การกำหนดเวลาโพสต์บนโซเชียลมีเดียเพื่อเผยแพร่คอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอคุณยังสามารถทดลองใช้คอนเทนต์รูปแบบต่างๆเช่นอินโฟกราฟิกและวิดีโอเพื่อเพิ่มการรับรู้แบรนด์และดูว่าคอนเทนต์ใดโดนใจกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด การมีส่วนร่วมของชุมชนสร้างชุมชนผ่านโซเชียลมีเดียการสร้างชุมชนผู้ติดตามที่แข็งแกร่งช่วยให้ธุรกิจสร้างความภักดีต่อแบรนด์และสร้างความไว้วางใจ การวิเคราะห์และการปรับปรุงใช้ประโยชน์จากเครื่องมือวิเคราะห์โซเชียลมีเดียเช่น Facebook Insights และ Google Analytics เพื่อติดตามตัวชี้วัดและวิเคราะห์ประสิทธิภาพเครื่องมือเหล่านี้สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าช่วยให้สามารถตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลเพื่อพัฒนากลยุทธ์การตลาดโซเชียลมีเดียของได้ กลยุทธ์การตลาดโซเชียลมีเดียที่ดี ต้องเริ่มจาก เข้าใจกลุ่มเป้าหมายตั้งเป้าหมายชัดเจนเลือกช่องทางที่เหมาะสม วางแผนเนื้อหามีคุณค่าสร้างการมีส่วนร่วม วัดผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง